นะ
ได้
ขอบใจมากนะลูกสาว
ครับ วันนี้ป้าส่งให้แล้วใช่ไหม
กับขึ้นเลยคือวิ่งว่ากำอย่างเดียว ส่วนรับเลยมียังไง ไม่มีซึ่งจำเบอร์หลวงได้ไหม จำลูกได้นะ
ขี่คนเดียวไปชุมพรนี่เนาะ
เจ็บไหม ตัวนี้เนี่ย เออ
เราจะบอกมีก็ปีกาได้มั้งครับ
ลุงจะเอาอะไรไปบ้าง แกเลยเบอร์ลูกแกมาไหมลูก
เราไปช่วยอยู่ที่เบียร์เนี่ยเดี๋ยวก็เจ๊งเจือไอ้ ตายโบ้ยมันมีก็ปีกาได้มั้ง
ลุงจะขับรถไปไหนไปไหนนะชุมพรเหรอ
ไปชุมพรและจะไป อ่างทอง
แล้วขับมายังไงเนี่ย
ไม่พอหัวน้ำตรงนั้นน่ะ เบียดมาผมถึงเห็นน้ำปั๊บก็หลบก็
อ๋อคือหลบน้ำมาแล้วก็
แล้วปกติลุงกลับบ่อยไหม
อีกบ่อย
กลับบ่อยใช่ไหม
บ่อย
ไปอยู่อ่ะชุมพรครับ
ไปหาใครอ่ะลุง
ไปหาใครครับ
ชุมพรหลาน
หลานอยู่
อ๋อไปหาหลานเนาะมาจากแม่ขลี ขับมอไซค์มาเนี่ยจะข้ามจังหวัด
ไปบ่อยแหละ
ไปบ่อยครับ แต่คือหลบน้ำแล้วก็มาเนี่ย ถนนต่างระดับพอดี
ใช่ตรงนั้นนะพวกราช
ครับ โอเคเดี๋ยวโทรหาลูก
เปล่านี่คือป้าพี่เห็นไหม ลุงเอาไปยังไงเปล่าเนี่ย
โอ้มากินได้เลยนะ
ล้านอยู่ใช่ไหมติดก้อน ไม่น้อง กระเป๋าเนี่ยเอกสารไม่อยู่ของลุงเอาเปล่าเอกสารนี้ไว้นะ
ทะเบียนรถอะไรอยู่
ซึ่งแต่โบรถเนี่ยได้มั้งลุง
นี่กุญแจอยู่นี่
น่าแกเดินทางจริงแน่เหรอ เสือเดินทาง เพราะว่าแต่เดี๋ยวรถนั้นไม่รู้จอดไหนถึงไงตำรวจเอาไปก่อน
ต้องให้ ค่อยๆค่อยๆอ๋อเออ
เดี๋ยวก็ยืนนี่ก็ยืนนี่
อ๋อเหมือนวัวไหม
ยืนนู้
เป็นวัวนะ
ก็ยืนแป๊บเดียว
โทษนะครับลุงมีโรคประจำตัวไหม มีโรคประจำตัวแล้วไหมบอกเจ้าหน้าที่เขาเลย
มันก็ปกติให้มันความดัน
โอเค
ลุงขึ้นรถก่อนต่อเราอีเปียกมาว่านี่
พี่แม่ตรงนี้มุ่งไหนอ่ะ
หมูนึ่งเหรอ
มุ่งหนึ่ง
หมูนึ่งเหรอเจี๊ยก
ใกล้วิวใกล้วิวใกล้วิวที่หลัง ไอ้ ลูกวิ่ง
เอาพี่เบียร์เข็นมาเลยครับ
อ๋อได้ไปว่าวันนั้น โอ้หัวหน้ากองไฟไหม้วันนั้น
ไปไวนะ
อยู่ไหนเมื่อกี้ มาเร็วจังอยู่ไหนวะ
ต้องอยู่ว่าย่าง
เราอยู่ตรงนี้
มือปีเดียว